สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนครับ วันนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2564 นะครับผมก็เป็นวัน สำคัญ วันหนึ่งนะครับของประชาชนชาวไทย นะครับ ก็ อย่างที่เราทราบกันทั่วไปนะครับก็เป็นวันที่ เราสูญเสียองค์ ในหลวงเนาะ รัชกาลที่ 9 ครับผมวันนี้ก็ชาวไทยทั่วประเทศรวมทั้งต่างชาติด้วยเนาะก็ น้อมรำลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของวัตถุมงคล บังเอิญเมื่อเช้าโทรศัพท์ ก็มีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับก็เลยใช้เครื่องสำรองในการไป เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับทุกคน จะเป็นอะไรมีทีเด็ดนะครับเดี๋ยวอยู่ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปมีทีเด็ดจะเป็นอะไรนั้นติดตามกันนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูพระกริ่งนะครับข้างล่างนี้เป็นกริ่งเนื้อเทียนชัยครับเนื้อเทียนชัย หลายคนคงจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับ ก็นำมาให้ชมให้หายคิดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื้อเทียนชัย ชุดนี้นะครับก็ลงบลอนสวยงามนะครับเต็มองค์เลยนะครับเต็มองค์เลยเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ใช่พิมพ์แต่งนะครับเป็นหน้าพิมพ์ใหญ่นะครับไม่ใช่พิมพ์แต่ง นะหน้าพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ที่นิยมนั่นแหละเนาะ นี่ก็จะเป็น ทองที่เขาหลุดล่อนออกมา เมื่อโดนสัมผัสนะครับโดนสัมผัสข้างล่างก็อุดผงพายหรือข้าวเหนียว นะครับตามนี้นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ จะเป็นลักษณะ กดด้วย โค้ดนะครับเหมือนกันนะครับ ก็จะเจอกันอยู่ นานอยู่พอสมควรนะครับหลายปีมาแล้วนะครับหลายปีมาแล้วแต่ก็ หลังๆมานี้ก็เริ่มหดหายไปแต่ก็ยังพอเห็นอยู่ครับยังพอเห็นอยู่ ซึ่งองค์เนื้อเทียนชัยเขาก็จะเป็นเนื้อออกสีโทนเขียว นะครับส่วนใหญ่นะที่เห็นน่าจะเป็นโทนเขียวแบบนี้นะครับที่ร่อนออกมาให้เห็นนะครับ หน้าตาจมูกตรงไหนที่มัน ส่วนที่สัมผัสก็จะร่อนออกมาให้เห็นนะครับ กริ่งชินบัญชรเนื้อเทียนชัยนะครับเพื่อนๆ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ออกทองจัดเลยก็มีนะครับอันนี้ก็จะออกมาออกเป็นสีเป็นทองเก่า นะออกทองเก่าไม่ใช่เป็นสีทองจัดจ้านนะครับเป็นทองเก่าออกเป็นทองแดง นะครับก็มีนะองค์นี้นะครับเฉพาะองค์นี้ เพื่อนๆก็ดู พิมพ์ส่งไปนะครับพิมพ์ส่งไป ใครที่มีแล้วก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย นี่นะครับเนื้อเทียนชัยครับเนื้อเทียนชัย ก็เก็บไว้เอาไว้ศึกษากันอยู่ นิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึงไม่เยอะนี่ครับเนื้อก็จะประมาณนี้แหละนะครับ น้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบาผมก็กะว่าจะไปเลี่ยมไว้ เพราะว่าเขากลัวมันจะ โดนสัมผัสแล้วก็มันจะชำรุดไปมากกว่านี้นะครับเสียความสวยงามไปมากกว่านี้ นะครับวันนี้เอา กริ่งชินบัญชรเนื้อเทียนชัยมาให้ชมกันนะครับ แล้วก็เคย เอามาฝากกันว่า แบบนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับนี่แบบนี้ระวังกันนิดนึงนะครับ อย่างว่านะก็ มันก็มีอะไรมาเลียนแบบอะไรกันอยู่พอสมควรนะทำขึ้นมานะครับ สารพัดที่จะมีน้องเพื่อนก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ นี่นะครับนี่นะก้นจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคแต่ทีนี้ที่พิเศษเลยที่เก็บไว้อยู่ตัวนี้เอามาให้เพื่อนได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือกริ่งยุคเก่า นะครับยุคนี้นะ ต้นกริ่งชินบัญชรนะครับสวยล่ำ สวยงามครับดูเนื้อจัดจ้านมากนะครับแล้วก็ฝังตะกรุดทองคำตรงนี้นะครับ นะฝังตะกรุดทองคำอยู่ด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านข้างนะครับ เคยมีอยู่หลายองค์แต่ก็แบ่งกันไปแล้วตอนนี้ก็เก็บแล้วครับตอนนี้เหลือแค่นี้2องค์เก็บแล้วครับเก็บเอาไว้ ศึกษาครับเอาไว้ศึกษานี่นะครับ นี่สวยงามครับดูเนื้อสองเนื้อก็ใกล้เคียงกัน มีเสน่ห์คนละอย่างกัน เดี๋ยวจะลองขยาย มาให้ดูสักหน่อยนอนเพื่อนเนาะ นี่นะครับ ดูเนื้อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอลที่ติดอยู่มั้งหรืออะไรเดี๋ยว เป็นคราบมดคราบมด บอลเขาจะฝังมันมีอยู่องค์นั้นจะเห็นชัดเจนตรงนี้มันจะมีขึ้นอะไรขึ้นเต็มไปหมดแล้วมองยากอยู่นิดนึง นี่นะครับ สวยงามเป็นก้นตันนะครับก้นตัน ก้นตันอาจจะอุดด้วยอะไรสักอย่างนะอาจจะเป็น ของมงคลหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ต้องส่องดูนะแต่แห้งแล้วครับแห้งแล้ว นี่ครับตะกรุดทองคำฝังอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกิ่งใหญ่สวยงามครับดูแทบไม่ออกเลยผ่านกาลเวลามา นี่องค์นี้นะครับดูนี่ที่ว่าบอลนะครับยังเห็นอยู่ เป็นคราบตามซอกอยู่นะองค์นี้สวยนะครับสวย กิ่งชินบัญชรก็ต้นแบบเลยนะครับต้นแบบ พิมพ์นิยม กริ่งใหญ่ ที่เห็นกันอยู่ทั่วไปนะ โอเคนะครับ ก็เอามาให้เห็นกันมาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกมุมหนึ่งนะครับ กริ่งชินบัญชรเนื้อเทียนชัยนะครับ อันนี้เป็นชุดพิเศษก็เอามาเพิ่มนะครับ ทำไมต้องเอามาเนาะวันนี้ก็คือมันยังมีอันหนึ่งที่กำลังตามสืบค้นอยู่นะครับเพื่อนนะ ได้ความประการใดแล้วก็ติดตามกันนะครับ ติดตามกันนะครับเพื่อนๆนะ มันจะมีกริ่งอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ฝังเป็นหมุดทองนะครับ เป็นหมุดทอง ฝังเป็นหมุดทองกำลังตามข้อมูลอยู่นะครับกำลังตามข้อมูลอยู่ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ชุดนี้นะ ผมกำลังตามข้อมูลอยู่นะครับ กริ่งชินบัญชรนะครับกริ่งดังนะครับ เสียงดังกังวาน นี่นะครับ เสียงดังกังวาน เป็นหมุดทองฝังปักหมุดทองนะครับ มีโค้ดมีอะไรนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็น โค้ดสลานะครับ นี่นะ ก็พอมีให้ศึกษาแต่กำลังตามข้อมูลอยู่นะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆก็ติดตามนะครับ ได้ความประการใดแล้วก็ จะนำเรียนในช่องอุดรสะออนอุดร TV ช่องนี้นะครับ ติดตามนะครับ หรือใครจะแชร์ประสบการณ์ก็ยินดียิ่งนะครับ แล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่หมุดทองแบบนี้ยังมีอีกอยู่นะ เดี๋ยววันหลังเอามาให้ชมเอามาให้ชมนะครับ ก็พูดคุยกันนะครับ ในวันสำคัญวันนี้วันหยุดหลายคนก็หยุดนะครับ หยุดทำงาน เพื่อน้อมรำลึกถึง รัชกาลที่ 9 แล้วนะครับ ใน พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ ตากตำอะไรหลายประการนะครับ โครงการต่างๆนะครับ เกิดขึ้นมากมายนะครับ เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวท้ายคลิปทีเด็ดอย่างที่นำเรียนแล้วจะให้ เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ใช้ดุลยพินิจนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ใน ช่วงท้ายนี้ผมอัดคลิปไว้ในเมื่อช่วงเช้าเช้า เช้าเช้าเลยนะครับ เช้ามืดเกือบเช้ามืดเลยนะครับ เพราะอากาศมันครึ้มครับ อากาศมันครึ้ม เจตนาว่าจะไป ดูหน่อกล้วยสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเห็นนะครับ วันนี้เดี๋ยวมันจะสายไปเนาะวันที่ 13 ถือว่าเป็นวันดี เดี๋ยวจะให้ดูคลิปเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันใช้ไม่ได้ ก็มันชาร์จไม่เข้าพอดี ลูกสาวเขามาทำให้นะครับ ก็ชาร์จได้แล้วนึกว่าจะเสียเงิน โอเค เดี๋ยวก็มาดูกันเลยแล้วครับนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูผมใช้กล้องสำรองเครื่องสำรอง ตัวนี้นะครับ จะเป็นอะไรติดตามกันนะครับผม โอเคนะครับ ลองดูลองดูลองดูเชิญนะครับ ผม จะเห็นหรือเปล่าเนาะ
อยากจะ รู้รายละเอียดก็ติดต่อผมมาได้นะครับก็คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
063
วันนี้ก็เป็น
19
วันที่ 13
4593นะครับ
ตุลาคม 2564 ครับก็เป็นวันสำคัญ
โทรมาสอบถามก่อนก็ได้
ของการสูญเสียของ
แต่ขอย้ำอีกทีนะครับคือทา
ประชาชนชาวไทยนะครับ
จารย์กศนตำบลโนนหวายของเรา
วันนี้มาบรรยากาศแปลกๆนะครับ
เพิ่นได้ออกมารับสมัครนักเรียน
คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้องเพื่อน
ของ ประจำ 1564นะครับระดับชั้นป .6 ม .3 แล้วก็ม .6 นะครับ
แล้วก็แปลกยิ่งกว่านั้นโทรศัพท์ ที่เคยใช้อยู่พังครับ
ผู้ใด
พังเสียหายอันนี้ก็ใช้โทรศัพท์สำรอง
ที่ว่ามีความสนใจที่อยากจะเรียนต่อทางกศน
อีกเครื่องหนึ่ง
มื้อนี้ก็มาประกาศมาประกาศที่นักนะครับ
เช้าๆก็ได้ยินเสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้าน
เช้านี้ผมจะมีเรื่องประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับใครตาดีโชคดี
เพียงเท่านี้ครับ ขอโอกาส
ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ
ครับ
ขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับขอให้มีโชคมีลาภกัน ทำไมต้องมาถ่ายอย่างนี้เนาะนะครับ ก็คือเมื่อวานมันมีพายุมันลมนะครับมันลม มีฝนมีพายุมีลมก็เลย ต้นกล้วยหอมทองนะครับที่บ้านมันล้มผมก็เลยเดินสำรวจ หน่อกล้วยนะครับเพื่อที่จะไปขยายพันธุ์ ก็มาปรากฏว่าต้นกล้วยต้นนี้นะครับมันไม่มีหน่อออกมาให้เห็นเลยนะครับผมว่าเขาคงจะไม่รอดแล้วล่ะ แล้วก็ดูไปดูมาข้างบนก็ไม่มีเครืออะไรออก แต่พอมาวันนี้นะครับเมื่อเช้านี่แหละก็มาดูนะครับดูนะครับ เหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้วแปลกประหลาดนะก็เป็นปลีกล้วยที่แทงขึ้นระหว่างลำต้นเลยนะครับปลีกล้วยนะครับ นี่นะครับ นี่ปลีกล้วยที่บ้านผมเองหลังบ้านนะครับ ที่ในสวนหลังบ้านนี่แหละ นี่ครับปลีกล้วยปลีกล้วย เพื่อนๆวันนี้ก็เอาโชคมาให้มันมืดครึ้มนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะพระอาทิตย์วันนี้ครึ้มน่าจะตกอีกฝนนะ เอาเผื่อเพื่อนเห็นนะครับวันนี้ใช้เครื่องอีกเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวจะหาวิธีการแชร์ลงให้เพื่อนๆได้เห็นกัน นี่นะครับนี่นะ อยู่ตรงไหนครับต้นกล้วยต้นนี้นะ ก็อยู่หน้ากอไผ่นี่แหละที่ผมเคยนำเรียนเรื่องเส้นผมนางไม้กับ ถุงเงินถุงทองนะครับนี่นะ ที่เป็นสูงๆอยู่กอไผ่ข้างหลังนั่นนะ ข้างหลังตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะตรงนี้นะครับที่เคยเปิดภูมิเปิด โชคเปิดทรัพย์นะครับ นี่ครับอยู่หน้านี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะเป็นสิ่งที่ แปลกอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่ครับอยู่หน้าต้นอยู่หน้า ขุมทรัพย์ของปู่ของย่านี่แหละ ตามความเชื่อนอนเพื่อนเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อความบันเทิงนะครับ นี่ครับปีเขาขึ้นมาอย่างนี้นะทะลุกลางลำต้นเลยนะครับ เราก็ไม่มีความชำนาญในเรื่องการขอโชคขอลาภขอหวยเนาะ ก็แล้วแต่ท่านจะเมตตาก็แล้วกันนะครับแสงไม่มีแสงไม่มี นี่นะครับ เอามาให้ชมกันก็ขอแล้วนะครับ ขอแล้วขอแล้วขอแล้วนะครับในนี้เดี๋ยวทักกันหลังไมค์นะครับนี่ โอเค ไม่รู้จะได้ตัวไหนนะครับ ขออยู่นะครับ ขออยู่นะครับ ขอท่านอยู่ แต่งคารวะแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอันไหนตัวไหนนะครับ เผื่อโชค เผื่อโชคครับ เป็นความเชื่อกันครับ แต่ตัวนี้ก็สวยนะครับ ผมเห็นแล้ว ผมสวย สวยอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ เพื่อนเห็นเป็นอะไรก็โชคใครโชคเราเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ครับ เอามาบรรยากาศแปลกๆ มาให้ชมกันนะครับ ใกล้แล้ววันที่ 13 14 15 16 ก็ใกล้ถึงวันแล้ว จะได้มีปัจจัยมาช่วยผ้าป่า ที่จะทอด 14 พฤศจิกายนเนาะ ให้โชค ให้มีโชค มีเงินมีทอง เต็มสตุ้งสตังค์ เต็มกระเป๋า เต็มบ้านเต็มเรือนเด้อ ทุกท่านทุกคนครับผม ชม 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 ให้ชม ใครเห็นอะไรก็ว่ากันไป ทักทายกัน อันนี้ส่วนบนสุดปีนะครับ เอิ้นแสงมันไม่ถึงเนาะ มุมนี้อาจจะเห็นครับ นี่ครับ ทะลุขึ้นไปแบบนี้แหละ ผมเห็นแต่ในทีวีในข่าว อันนี้อยู่หลังบ้านตัวเอง เช้าๆ ครับ อากาศดีดี ยังไม่มี อันนั้นแม่บ้านขนหน่อไม้ครับ ขุดหน่อไม้ตั้งแต่เช้าครับ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆ ได้ชมไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ความบันเทิงครับผม ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกท่านทุกคน พูดคุยกันหลังไมค์นะครับเพื่อนๆ เนาะ ครับ ก็ตอนนี้ผ้าป่าก็ทยอยกันมาแล้ว ขออนุโมทนาสาธุครับ โอเคครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบุญญาบารมีนะครับ ของพระสยามเทวาธิราชก็ดีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บารมีหลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุข เฮงๆ รวยๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม